สิไป
มื้อนี้ทางน้องเวยบ่ได้มาบ่น้อง
เพิ่นบ่ได้มาหยังเพิ่นเมือบ้าน
เพิ่นเมื่อแล้ว
เพิ่นมาบ้านเมื่อวานนี้เพิ่นมาบ่
โดย
เขานอนนี่แล้ว
มานอนอยู่เฮือนนี่บ่
นำน้องอยู่นี่แหละเมื่อคืน
โดย
เมื่อคืนนี้นอนอยู่นี่บ่
โดย
แล้วเพิ่นกำลังเมื่อเช้านี้
โดย
เออ
พ่อบ้านโทรโทรสปอร์ตว่าให้กลับมาไว้ได้บ่ ข้อยก็ที่ข้อยก็สิร่วมทานนี่บ่
อ่าๆสรุปแล้วทางน้องเพิ่นนี่ สิเฮ็ดจั่งใด น้องพอรู้บ่
เพราะว่า ให้ไปถามเบิ่งถ้าว่าน้องเวยตัดสินใจว่ามาอยู่พีน่ะน้องสิเอาเมืออยู่นำน่ะ
อื
ลองถามเบิ่งก่อน
ม
บ่อำนาจการปกครองเขา
เนาะ ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ อ่าอุณหภูมิ องศาเนาะขึ้น อ่าเท่าใดบุนี่มื้อนี้ สี่สิบ พี่น้องเอ้ยเนาะเกือบสี่สิบป๊าโธ่ฮ้อนแรงขนาดเลย แล้วก็จะว่ามีฝนอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ สามสิบเจ็ดแต่ว่ามีโอ้มีฝนได้นี่มื้อนี้ มันเอาฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาตอนนี้ทางบ่แสนเดินทางมาฮอด บ้านของพ่อตู้โจยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอยู่นี่แหละอยู่ห่ม กกกระเดาพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่แสนอีกแล้วเนาะตอนช่วง บ่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อเดินทางขึ้นมาฮอดก็จนเกือบค่ำพี่น้องเอ้ย เพื่อแวะ ซื้อเครื่องเนาะซื้อหั้นซื้อนี่แหน่หั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพื่อ มาฮอดก็จนเกือบค่ำอีกพู้นแหละเนาะ <laughs> อ่าแล้วก็มื้ออื่นเนาะมื้ออื่นนี่ทางบ่แสนสิแม่น อ่าได้นัดทางเพิ่นมาส่งเครื่องเรือนของทางลุงโจยเนาะมื้ออื่น แต่ว่ามื้อนี้ยังอยู่พี่น้องยังบ่ทันได้มาส่งเนาะ นัดเพิ่นเป็นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เฮา ขึ้นมาเนาะอ่าประเด็นหลักๆก็คือ ขึ้นมาหาทาง น้องเวยเนาะสิเข้าไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้คือบ่เห็นน้องเพิ่นอยู่เรือนตู้โจยเนาะเมื่อวานนี้เพิ่นมาเด้พี่น้องเอ้ยเห็นเนาะเนาะมื้อนี้บ่เห็นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจั่งใดก็ก่อนเข้าไปติดตามรับชมรับฟังก็ อ่า ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางหมอแสนเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเนาะเป็นกำลังแรงใจให้แล้วก็ขอบคุญขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาบ่แสนไปพี่น้องเอ้ยเนาะที่ อ่า เบิ่งแล้วก็สนับสนุนมาโดยตลอดเนาะ อ่ารวมถึงทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่า อ่าเข้ามาสนับสนุนทางช่องทางบ่แสนให้บ่แสนเป็นสะพานบุญให้ก็ขอบอกขอบใจขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจทางบ่แสนเป็นสะพานบุญให้มาโดยตลอดเนาะเสมอมาพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่ เบิดสุผู้สู่คนขอให้อยู่ดีมีแรงเนาะ เอ้ามันฮ้อนแดดแน่มื้อนี้พี่น้องเนาะแนมไปทางใดก็จนมัวหูมัวตาพี่น้องเอ้ย แดดแรงอีหลีเด้อเนาะบ่แม่นบ่แสนเว้าเอาพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าเท่าพอบรรยากาศ โอ้ต้นมะพร้าวนี่ถือว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งแต่ปลูกมานั่นก็ถือว่าซื่นเลยเนาะบ่ได้เหี่ยว มีแต่พยายามให้ทางน้องเพิ่นรดน้ำตลอดบ่ให้ขาดนะพี่น้องเนาะ แล้วมันสิซื่นตลอดเลยเนาะ อ่า หยังบาดนี้ไล่หยังในบาดนี้ โดยมากับบ่าวบุญเผยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออสวัสดี สวัสดีสวัสดี
ตู้เพิ่นได้พินไหม
ดีฮะ
เออ
กำลังเพิ่นก็เสียงพินเพิ่นกินอยู่เลย
เออ
โอ้เนาะ
ได้ของเล่นใหม่บ่นี่
ของเด็กใหม่นะ
โอ้
แล้วลองลองเบิ่งนี่
ฮะ
ลองเบิ่งมันสิม่วนหรือบ่
เออ
มันบ่เคยต่อยจริง
เออเอองามแท้นี่ใหม่ได้บ่นี่ประตู
เออก็ไม่
ใหม่เอี่ยมได้บ่นี่ไล่มาแต่ไสนี่
ไม่ ไม่คนพี่น้องแต่เมืองไทยเฮาแล้วมาให้
อื ม
จะเอื้อยยังแหละ
อืมอืม
พ่อก็บ่จักชื่อเสียงนามเพิ่นว่านี่ก็
อื ม
มาช่วยทาง น้องอันนั้นแหละ น้องผู้อันหันแต่บ้านนั่นคือ
น้อง น้องหยัง
น้องช่างลืมเลยชื่อ
เอา
<laughs> พอว่าใช้เป็นลูกพ่อเลยแหละ
อ่า
เพิ่นว่าเมื่อก่อนว่าคันเพิ่นมา
เอาเพิ่นบ่ได้มาบ่มื้อนี้
บ่ได้มาแล้วเขาเมื่อส่งพุ่นแหละ
เออ
เมื่อส่งพุ่นแล้วว่าทางบอกทางพระบาทท่านเจ้าเพิ่นคันว่าเพิ่นมาหาอยู่มามาพี่ว่าอยู่นำคอยเขาว่านะ มาอยู่นำพ่อนี่
เออ
พ่อสิผูกแขนเอาให้เป็นลูกเป็นเต้าพ่อเป็นหมู่อันลูกสะพนนี่น้องสะพนนี่
อืมใช่น้องจะพล
อยู่เฮือน
อ่า
พน
บ่สิ ให้น้องเพิ่นพาไปอยู่เด้
เออ
ไปได้บ่มื้อนี้
เออก็ไปไปก็ไปก็พอสิโทรบอกเขาก่อนยันพอสิเงินไปล่ะ
อ่า
เนี่ยเขาเบาลาเขาก็สะพายสุขเขายังเขาไป
เออ
ไปเขา อยากไปกระสอบกระสอบไปจ้ะ
โอ้
ไปดี
สบายดีเนาะ เออ <laughs> ได้ของเล่นใหม่แล้วเนาะโอ้ย
พ่อนะ
อ่าเนาะพี่น้องเอ้ย ได้ชุดใหม่บ่น้อง ปอ เข้าท่าบาทนี่เนาะ เออ ใส่
สวัสดีเด้อบ่แสน
โดยได้ชุดใหม่บาทนี่คือในผกในภาพนี่แหละเดี๋ยวเนาะ
โดย
เออถุงใหม่บ่น้องเบิ่งฮะ
โดย
นี่คือนี่คือจะพอวัดเนาะ
โอ้ อืมบ่คือได้เข้ากับน้องเพิ่นได้นี่น่ะ
แม่น
เออโอ้มันเป็นแพดีเนาะ
โดย
โอ้มันก็กว้างอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมได้ชุดใหม่เนาะ
โดย
ใช่แต่ทางมื้อนี้ทางอัน มื้อนี้ทางอัน โอ้ย <laughs> คือว่าบ่ออกระบาดนี่
ไป
มื้อนี้ทางน้องเบยบ่ได้มาบ่น้อง
เพิ่นบ่ได้มาหยังเพิ่นเมือบ้าน
เมื่อ ผมเมื่อแล้ว
เพิ่นเมื่อบ้านเมื่อวานนี้เพิ่นมาบ่
โดย
มานอนนี่แล้ว
มานอนอยู่เฮือนนี่บ่
นอนนำน้องในนี้แหละเมื่อคืน
โดย
เมื่อคืนนี้นอนอยู่นี่บ่
โดย
แล้วเพิ่นกำลังเมื่อเช้านี้
โดย
เออ
ของพ่อบ้านโทรโทรเฉพาะว่าให้กลับมาไว้ได้บ่ ขอยก็ที่ขอยก็สิร่วมทานนี่บ่ถาม
อ่าๆ สรุปแล้วทางน้องเพิ่นนี่ สิเฮ็ดแนวใด น้องพอรู้บ่
เพราะว่า ให้ไปถามเบิ่งถ้าว่าน้องเบยตัดสินใจว่ามาอยู่พีน่ะน้องสิเอาเมืออยู่นำน่ะ
อื
ลองถามเบิ่งก่อน
ม
บ่อำนาจการปกครองเขา บ่ทำละเอียด
บ่แล้วบัดนี้อันนี่ อันคือว่าที่อยู่อยู่ทางนี้มีอยู่บ่
นี่นี่ก็
ไผเพิ่นสิขาย
นี่ก็เพิ่งจะขายอยู่นี่
ไส
นี่อยู่กลางจน
เท่าใด
นี่ได้อยู่กลาง
เอ่อตอนหนึ่งเท่าใดเพิ่นขาย
บ่จักขอยังฉันถาม
เอ่อแต่ว่าหากมีเพิ่นเพิ่นสิขายอยู่เนาะ
เออได้ยินข่าวอยู่
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิขายอยู่เนาะ
จากสไลด์ขอยังบ่ฮู้
เออเออๆอาๆๆเอ้าแล้วบัดนี้สมมุติว่าเพิ่นเมือพุ่นน่ะเพิ่นอยู่พุ่นน่ะเพิ่นสินอนอยู่ไสซั้นเนาะ
ลูกทำเบิ่ง
เพราะว่า
ว่าอยู่เพิ่นพอชิงเพิ่นพอชิงแล้วคุ้มครอง
เพิ่นนอนอยู่พุ่นแรกเฮ็ดตูบน้อยนอนนะ
เฮ็ดแล้ว
เออจังไร
เขามาเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดเอาว่า
อืม ทางบ่าวพรว่าหยังเด้จ้ะเพิ่นอยู่ไสตอนนี้
อยู่พุ่นแล้ว
อยู่พุ่นละ
เออ ทางบ่าวพรทางบ่าว
ล่าเบาลี่
อ่า
บ่าวลาบ่าวสัญญา
เออๆตอนนี้เพิ่นอยู่พุ่นเนาะ
โดย
อาๆๆโอเคจักหน่อยบ่าวสิให้เจ้าพาไป
โดย
รถไปได้บ่น้อง
ได้ได้ได้
ได้ไปสังที่
ไปได้เนาะ
สังที่ชุม
โดย
อืมๆๆจักหน่อยเราสิเข้าไปผู้ใดมันแดดอ่อนๆก่อนเนาะมันยังร้อนโพด
เออ
<laughs> มันยังร้อนโพดนะตัวนี้น่ะ
โดย โดยโดย
เออมันยังร้อนแรงอีกเด้พี่น้องบ่แม่นว่านั่นใด เนาะเดี๋ยวจักหน่อยช่วงตอนประมาณ อ่าบ่ายสองบ่ายสามเนาะน้องเนาะ
โดยโดย
เราจั่งเข้าไปพี่น้องเอ้ยก็ว่ามันแดดอ่อนๆหน่อยหนึ่งอะนะ
เอาเขาก็เอาเขาอันนั้นก็คือแล้วมากินกินนี่ฮะ
ฮะ
เอาเขาอันนั้นก็คือแล้วมากินกินนี่
เออ
ว่าให้เขาสอกเขาซุกไว้กินพุ่น
อาๆ เมื่อวานนี้น่ะมี เอฟ ซี มาแต่ไสก็มาหา
อยู่พังไทยสกลนคร
อยู่ฝั่งไทยสกลนคร
โดย
เพิ่นมากับไผน้อง
เพิ่นมากับลูกชายเพิ่น
มาก็ เพิ่นกับอันนี้ได้บักแอนมา
บ่าวแอนพามา
อื
เข้ามา แต่ว่าเพื่อนแล้วว่า
ม เพิ่นมากับไผขี่รถไผมา
เพิ่นขี่รถเก๋งเพิ่นเอง
ที่รถเก่งนะ
อ๋อเพิ่นขี่รถเพิ่นเองเลย
โดย
เพิ่นมา เพิ่นมาหยังน้องเพิ่นมาเยี่ยมมายาม
เพิ่น
เพิ่นมา
มาเล่น
มาเยี่ยม
มา
นำบ่
มายามผู้ที่ว่า บ่มีบ่อนอยู่หั้นแหละ
ชมกันแล้ว มาหาผู้นั้น
เพิ่น
อืม
นั่นแหละ
ก็เลย สิมาถามในบ้านเพิ่นว่า ก็เลยน้องตัดสินใจว่าบ่ไปนะเพิ่นก็เลยเซา
อ๋อ
เดี๋ยวจะเอาผู้นั้นไป
คือเพิ่นมาเมื่อวานนี่น่ะจุดประสงค์ทางแม่เพิ่นมาวานนี่น่ะเพิ่นมาแบบว่าอยากมารับน้องเพิ่นไปอยู่นำ
เออ
โดย
สิบ่
แบบนั้นแหละเออแบบนั้นแหละ
โดย
อ๋อแล้วทางน้องน่ะเพิ่นบ่ไป
แต่เพิ่นตัดพิเศษว่าบ่ บ่ไปอยู่นำหั้นนะเพิ่นก็เลย
อื ม
บ่ว่าหยัง
จ้า
คือเว้าแหล้วเนาะเราก็ พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ อันนี้ก็มันก็ขึ้นอยู่กับความความมันตัดสินใจของน้องเพิ่นเนาะ
โล
อ่า
มันเป็นจิตใจของเราเองแหละ
อ่า
แม่นนั่นแหละ
ไปก็แล้วแต่เราบ่ไปก็แล้วแต่เรา
อืม แม่น
เฮาคุ้มครองบ่ได้
อืม
เห็นว่าพ่อว่าคันบ่มีบ่อยู่บ่นอนแล้วก็ชนะนั่นก็ปกครองก็พอที่
นั่นแหละส่วนหลายนะเอฟ
มาอยู่
ซี น่ะจะเพิ่นอยากให้มาอยู่นำประตูโจยก่อนซ้ำ
โดย
อ่าเฮ็ดกระต๊อบแล้วตอนนี้อะนะ
เออ
และบัดนี้น่ะทางบ่แสนน่ะมีอยู่งบที่ว่าสิเฮ็ดกระต๊อบให้เพิ่นน่ะ
เออ
แต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดยังยังบ่ได้ขึ้นมาก็ยัง
เออ
เคลียร์เวียกแล้วอยู่พุ่นบ่ตู้เอ้ยเนาะก็เลยยังบ่ได้ขึ้นมา
นั่นแหละ อืม
อ่าขึ้นมามื้อนี้ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยสิให้ทางน้องสายฝนนี่พาไปมื้อนี้น่ะนะ
โดย
อ่าใช้น้องสายฝนน่ะพาไปหม้องพักหม้องเซาเพิ่นอ่ารถนี่เข้าได้แต่ว่าน้องๆเนาะ
ได้ได้
ได้
อ่า
เพราะว่ารถเก๋งวานนี่หั่นเรา
เข้าไปอีก
เข้าไปบ่ได้เพราะว่ามันต่ำเด้
อ๋อ
ทางมันต้องมีคุ้มแน่เนาะ
อันนี้กลุ่มเล็กๆน้อยๆเห็นบ่
โดย
โยกเยกกันคือรถเบานี่ได้เห็นบ่
โดยคือรถบ่าวนี่สูงนี่ได้
อื
เบิ่ง
ไป
ม
พอ
ได้
พอที่โทรเบิ่งก่อนเบิ่ง
อ่าๆเพิ่นอยู่บ่
พอที่โทรเบิ่งใส่หมอผู้คุมเราหั่นเด้อยู่นำเลยพอชิงหั่นเด้
อืม
เดี๋ยวเสือเขาวิ่งเขาว่าพอจะก็เราไปจากสิไปจากคนนั่นน่ะ
ไปใช้เนาะ
อืมแล้วเขาบอกแล้วเขาบ่ให้ไปไสเขา
ว่าบ่ไปซะดอก
อ่า
ว่าเจ้าอยู่ในเฮือนเด้อเขาบอกน้องเอ้ยมันยังจะกินเจ้ากินแต่ว่ามีแหละเพิ่นมาให้แหละ
อ่า เพราะว่ามื้อนี้น่ะว่าซั่นก็มีเวียกกับเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะทาง เอฟ ซี ก็เอ้ารุ่นอยู่ว่าซั่นเนาะอยากให้ว่าซั่นขึ้นมาหาน้องพุ่นนะ
โดย โดย
<laughs> อ่าแล้วเราก็จะไปถามตัวจริงเพิ่นว่าเพิ่นมีข่าวดีหยังแหน่แล้ว มีหยังแหน่แล้วอะนะเราก็อยากรู้เนาะอะนะพี่น้องเอ้ยอืมถ้าติดตามเบิ่งนำกันแล้วซั่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าว่าสิเป็นจั่งใด
ก็อันไม่ไม่ลงได้บ่จินะอะไรไม่เอาไปแล้วจินะน่าก็เลยละปะปะตาคือไม่ใช่นะไม่ตัวปะละไปเลยเออน่าตัวเบื่อก็น่าน่าจูก็พวกอันเขาเบาแซนไปพุ่นเด้อเจ้าออกลัดหันเด้อเด้อเขาเอารถใหญ่ไปพุ่นเด้อจังไดเจ้าออกลัดพุ่นเด้อเจ้าบอกให้เราอยู่เฮือนจะไปใช้เด้อ
เออก็เพิ่นอยู่เพิ่นก็อยู่อะนะ
อืมเอานั่นแหละ
อ่า ว่าแต่ก็สิเข้าไปอยู่ไปไปเบิ่งหม้องเพิ่นนอนน่ะนะอยากไปเบิ่งอยู่
เขาเขาไปซื้อไปบ้าน
ไปเบิ่งซื่อๆหึ
เขาจะไปซื้อไปบ้านซื้อไปบ้านให้กระตุกนั่นเลย
อ๋อซื้อไผบัตรเอาเพิ่นสิไปซื้อไผบัตร
เออซื้อไปบ้านไปให้กระตุกนั่น
อื มอืมๆๆๆอ๋อบ่แล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดกระตูบ
อืม
เพิ่นเฮ็ดตูบกระตูบไปก่อนนะเพราะว่ามีบ่อนนอนหั้นนะ
เฮ็ดเฮ็ดหม้องนอนชั่วคราวอยู่ก่อนแล้วก็
โดย
บัดเช้าตัวที่เราสั่งมาใหม่น่ะ
เออ
เฮ็ดต่างหากอีกแม่นบ่เนาะ
โดยโดย
เออ
อ่าเฮ็ดพอได้นอนก่อนแม่นบ่
แต่ว่า แต่ว่าเขาเว้าลานี่
โดย
บ่ได้เปรี้ยวบ่น้องหม้องเพิ่นอยู่น่ะ
เพราะว่ามันเป็นดินเขามันใกล้กันกับโฮมบักม่วงนะเขาสิปลูกเดี๋ยวนี้ฮะ
อ
ใกล้กันกับโฮมบักม่วงนะตูบหน่อยแล้วสิเนาะ
ื ม อืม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  อ่า เอาเดี๋ยวจังเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยบ่แซนก็ ก็สิให้ทางน้องสายฝนนี่แหละพาไปมื้อนี้ก็ ไปก็บ่โดนไปไปแล้วว่าเนาะน้องเนาะ
โดยโดยบ่เป็นหยังดอกน้องพาไปได้
อืม <laughs> อ่า
ไปทางเพศหมด
อ่าโธ่
เขา
เนาะ
ชะแล ชะแลไปแล้วจังได
แดดแรงเนาะมื้อนี้
โดย
โอ้โธ่ผู้ใดเดี๋ยวมื้ออื่นก็ ทางบ่แซนก็สิเข้ามาอยู่เนาะ เข้ามายังบ่ทันมาก็สิอยู่โดนเติบอยู่ดอกจักมื้ออยู่พี่น้องเอ้ย แล้วก็จั่งสิพาน้องเพิ่นปลูกผังโอ้ยนานพักกว้างกว่าเก่าบัดนี้เนาะ
โดย
เออ อันเครื่องน่ะมื้ออื่นเด้อ
โดย
บ่าวนัดเพิ่นมื้ออื่นเพิ่นสิมาส่งแต่ว่าอาจจะเช้ายังอาจจะบ่ได้แต่ว่าอาจจะได้เป็นพวกแร่ทราย
โดย
แล้วก็ดินบล็อก
โดยโดย
อ่าพี่น้องเพิ่นสิมาส่งก่อนเช้าอาจจะได้ตามมา เนาะ อ่า แล้วยังกินมื้อนี้พุโตะ
ว่ามันยังกิน
บ่มีหยังกิน
กิน
ต้มไข่
หางหางหมดเช้านี้
บ่แหละ
ดูหายเออไปหมดเช้านี้
เออ
กิน
เออเนาะ
ตลอด กูแบบ
ว่าซื้อไข่มาให้ก็สิกินแต่ไข่ว่าอะไรกะ
อ่ะก็เลยก็อยากจะกินชีนั้นลูกอันให้แล้ว
<laughs> โอ้ยเนาะแล้วอย่ามาอย่ามาไปหาแน่ว่าเพิ่มเติมอีกแน่
กินให้แล้ว พอไปว่านนี่ไปพุ่น
<laughs>
ไปไปดงไปเบิ่งจอบอันเฮ็ดให้เฮ็ดชวนนั้น
เออ
ไปแล้วว่าสิจับกันข้าวมาเลยว่า
แค่ยังก็
ว่าสิจับกันข้าว
โอ้ย
ว่าเลยโอ้ยก็ว่ายาแล้วว่าก็บ่จับแล้วยา
เออ ระวังได้
ยานเนาะ
เออ
ยามือ
เหี่ยวให้ตายอีกตาบอดอีกแล้ว
พอพอเมื่อวาน
เนาะ อืม
ยาเมื่อพุ่นบ่ได้ถือข้าวไปลืม ป้าเป็นข้าวเรื่อยแล้วไป
อืม
ไปไปจะกินข้าวบ่มีข้าวกินแต่ยาพุ่นจุนจะเป็นลมวานนี่คืออยากให้
อื ม
ว้าว่าลูกโทรมาหา ตายแล้วว่ายาเมื่อพุ่นดีตายอุ้ยหลาบบ่ไปก็เชื่อแล้วว่า
อืม อืม
คิดอุทิศก็คิดชายไปบ่ได้ ตาย
อ่าจักคนเพิ่นมา
เพิ่นเขาบ่พร
อ่าจักคนก็
เขาเอ่อเบาลาเบาลิเบาอันนั้นสัญญาหั่น
อืม
เขาสามคน
สามสามคนเพิ่นเนาะ
โดย
ยังดีแต่ว่าอ๋อคือตอนนี้น่ะเพิ่นกำลังสิพากันเฮ็ดกระต๊อบอยู่ชั่วคราวซะก่อน
โดยเพิ่นไปซื้ออันนั้นบัตรบัตรอยู่จุดชุมบ่ได้เดี๋ยวนี้ฮะ
อื ม อืมๆๆๆบ่อยู่อ๋อบ่สิไปวัดบ่ชุมบ่
คือโทษ เออที่เคย
ก็
นะ
ที่จริงแล้วก็บ่แซนก็มีมีมีอยู่ผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อ
โดย
อ่าเครื่องของอิหยังต่างๆอะนะแต่ว่ายังบ่แซนยังบ่ได้ซื้อเบิดบาทเดียว อ่ารอรอไปเบิ่งก่อนหั้นนะว่าเพิ่นขาดหยังนำแหน่แล้วเราจึงค่อยซื้อเพิ่มเติมไป
แต่ว่าเออแต่ว่าเราอยากอยู่นี่นะ
อันใดที่ว่าเพิ่นมีแล้วก็อย่านะ
มาหน่อยมันอยากอยู่ในนี้นะมันติดอันสะพนนี่แหละ
เอออยู่ก็อยู่สิเป็นหยัง
มันอยากอยู่พอให้อยู่
เออก็อยู่คันเพิ่นสิอยู่ก็
พอว่าให้อยู่ในนี้เช้านี้ก็พอว่าเขาให้โทรเมื่อพุ่นเขาว่าคันเขาบ่ให้อยู่แล้วจะมาพี่เด้อลูกเอ้ยว่ะ
เออ ถ้าว่าอยู่เราสิมาอยู่พี่ก็เราก็
โดยแล้วว่า เออ
มันก็ย้ายมาได้อยู่แล้ววะ
ย้ายก็ย้ายแล้วให้พระบ้านทับตาให้แล้วก็ส่งไปอยู่บ้านนี้บ้านนี้แล้วก็แล้วสิมีหยัง
เออ เออ
มาอยู่น้ำพอนี่ฮะเป็นครูอุเชพลนี่
เอ่อมีแต่ถามเรื่องดินนี่แหละนี่เพิ่นสิขายบ่คันคือเพิ่นขายก็
เออ เออแล้วยินข่าวอยู่จากเออจากจะได้
นี่ สมมุติว่ามีสมมุติว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อดินให้ก็มาอยู่นี่ใกล้กันน่ะเราก็บ่ได้อยู่หม้องเดียวกันเรือนเดียวกันแค่ว่าเพิ่นอยู่หั้นก็อยู่ของเพิ่นเนาะ
เออ โยด
อยู่ที่เพิ่นบัดนี้สิเป็นหยัง
เออ แม่นล่ะนี่นี่เลยติดนี่แหละนี่ติดแสดงนี่หรอเหรอนี่หรอ
อืม อยู่ใกล้กันเนาะ
ใกล้กัน
ยามหยังก็มีพึ่งพากันง่ายสบายพี่น้องเอ้ย
แม่นล่ะ
คันเราไปเฮ็ดให้เพิ่นอยู่พุ่นแล้วบัด
อืม
พวมบ่ทันได้เฮ็ดอันกระต๊อบใหญ่อะนะ
คิด คิดสงสารคนคำพาคำพลอยแม่หันปะกันกับพ่อก็ย้อนทุกอย่างนี่แหละปะกันฮะ
อืม
แม่ก็ไปแม่พ่อก็ไปพ่อ
อาๆ และและแล้วบ่ใช่สิเข้าไปถามเบิ่งก่อนว่าเรื่อง เรื่องที่เรื่องทางเรื่องอิหยังหยังต่างๆอะนะเพิ่นเพิ่นมีหม้องอยู่แล้วบ่อะนะแบบอันที่ที่เพิ่นอยู่ตอนนี้มันหยังอยู่ไสอะนะ
อืม
อยู่แบบใดอะนะ
อืม
มันยังบ่ทันได้รู้รายละเอียดอิหยังพี่น้องอะเนาะมี
เออยังบ่ฮู้เลย
เออเราก็ไล่เป็นขั้นตอนนั่นแหละคือตอนนี้ก็มาฮอดนี่ก่อนยังบ่ไปฮอดน้อง ยังบ่ทันได้ไปฮอดน้องอันเบยนี่
โดย
ฮอดนี่ก่อน เอาละอดใจรอในคลิปต่อไปคือสิได้พบพ้อทั้งน้องเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้ออดใจรอซะก่อนเนาะ
โดย
อ่าเบิ่งในคลิปเขาบ่พร ถ้า ถ้าว่าแสนได้ไปเนาะก็มีเวียกอยู่นั่นแหละบ่แสนก็ มีงบ
หากเขาเขาว่าสิมานอนพี่ก็
เฮ็ดให้เพิ่นอยู่ มื้อแลงบ่
แบบเออบ่บ่พอ
อืม
ว่าน้อยเพิ่นบ่บ่บ่เคยนอนบ่เขาบ่อยากให้อยากนอนเขาว่ามานอนอยู่พี่ลูกเอ้ย
อื ม
โตบ่เคยนอนบ้านเขาเนาะมานอนอยู่เรือนพี่ว่าเรือนเฮาเองเขาว่า
บ่กล้าดอกคือลูกเองก็บ่กล้าคือกันก็บ่ได้เป็นหยังดอกแต่ว่าเรานี่บ่กล้าเอง
เออ เออก็บ่เป็นหยัง เออเขาบ่เคยเลยมานอนพี่แต่ว่าลูกเอ้ยอย่าไปนอนเขาอยู่บุญบ่สินอนพุ่นกันแล้วแต่
อืม อา
เขาเคยนอนอยู่นี่แหละบ่เป็นหยังเพิ่นว่าซ้ำเฮือนเขาเองเพิ่นว่าเนาะคือพวกลูกมาแล้วซ้ำเพิ่นเอง
อา อาๆ อา
มันหยังกินเพราะว่า
เนาะ
คันบ่มีแล้วก็
ไปซะพี่น้องเอ้ย
แล้วบ่มี
ในคลิปนี้ก็เบิ่งเอาอันนี้ให้ดูก่อน มีอยู่ซื้อแนวกินมาให้อยู่มื้อแลงพากันเฮ็ดกินเด้อประตูเด้อ แต่ว่า
ใช่เพิ่นบ่อยากไปต่อไปก็ได้
บ่บ่ ไปสะพลก็ได้ประตู
เพิ่นหายเนาะ
เออบ่เป็นหยังบ่ต้องสะพลไปก็ได้ดอกประตูอยู่เรือนนี่แหละ โอ้มันจนมันสิมีกลิ่นได้เด้นี่มันร้อนนี่ สิ้น หนึ่งกิโล
โดย
อ่าไว้ซอยเฮ็ดว่าเฮ็ดลาบเฮ็ดหยังกินเด้อ
โดยโดย
อ่าทางทางแม่เพชรเพิ่นบอกว่าซื้อสิ้นมาให้แม่ตู้แหน่ว่าซั่นนะเอ้ยซื้อสิ้นมาให้ประตูแหน่ <laughs> โอ้ยเนาะ เอ่อไปทางไหนก็มีแต่เอิ้นประตูเบิดบัดนี้
บ่แม่น บ่แม่นราคาเราทึ่งบ่เจ้า
ฮะ
แม่นเราทึ่งบ่
อา
ว่าหลังก็
เออ
อ้าวขอขอบใจเด้อ น้องสุดจ้าให้อยู่ดีมีแฮงเด้อช่วยพรก็บ่แสนมาให้แล้วสิ่งก็
อา โดย อืม
เอ่อสิ่งจะกันเจ้าอยู่ดีมีแฮงตลอดปลอดภัยความเจ็บได้ความไข้ให้มีเด้อร่ำรวยร่ำรวย
อืม และมื้ออื่น มื้ออื่นประตูสิได้รับอัน อ่าเครื่องใหญ่เครื่อง <laughs> เรื่องมื้ออื่นพุ่นแหละเพราะว่าเครื่องสั่งเครื่องมามื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
คือมื้อนี้ก็เพราะว่าเฮาที่เฮา อ่าเงียบๆไปที่นี่ก็เฮาบ่ได้เฮารอนี่แหละ รอเพิ่นเครื่องเพิ่นมานี่แหละเพราะว่าบ่แซนก็กลับยังบ่ทันกลับง่ายดอกบัดนี้นะมาเคลียร์เวียกเคลียร์งานอยู่ที่พี่บัดนี้
โดย
มีหยังก็เฮ็ดไปเรื่อยนั่นแหละพี่น้องติดตามเบิ่งเรื่องราวของทางอันน้องเวยว่าสิเป็นจั่งใดเนาะมีแต่ส่ำนั้นได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นหามาดีดมันอยู่จักบาทพินน่ะ
<laughs>
นี่ไหม้ได้บ่ประตูนี่น่ะ
เออไม่
โอ้ตัวทางแม่เพิ่นก็บ่ธรรมดาเนาะ
เออ
ซื้อพินมาให้เลยโดยเฉพาะเลย โอ้ มีทั้งพิณมีทั้งกีตาร์ไปตั้งวงอย่างเด้บาดนี้เนาะ
มีตั้งวงมียังแต่บ่มีงานดนตรีแล้ว ตึงใช่ บ่คือจะดีเนาะ มันบ่คือคนนั้นนักอัน <laughs> นักห้อง <laughs> คนรุ่นเฒ่าแก่เออ เดี๋ยวคู่พอใครแล้วไป สบาย คำว่าแล้วใจบ้านหมู่นี่จะจะคืออันคืออึ่งเผานี่นะปุลุนปุลุน <laughs> คนจุย วางหันพ่อเส้นเห็นหงหันคิดว่าเพื่อนปากนี่ คือยังรุ่นน้อยเลยคือจะจ้อยคิดว่า ว่าว่าเผยบ่เผยนี่
ฮะ
คนชี้ว่า
แต่แต่ยังบ่ทันเห็นน่ะคือว่าลูกเป็นจังไดก็
เออ คิดว่าสิสิจะจ้อย
จะจ้อย
ลูกนี่
จะจ้อยแบบไหน
จะจ้อยสิสูงกะเบิ่งแล้วว่าเชียงฮะ
เออ
เนี่ยเชียงผู้นี้ คือคนใหญ่เลยว่าใหญ่บ่ประแจหูจะจ้าโรว่าไม่จะจะชูบ่กูคน
อืม
แตกต่างกันหลายว่า
<laughs> อ๋อ ว่าเออบ่เห็นหูเห็นตาเลย
เออ
อ๋อบ่ยังน้อยนี่ว่า
เตรียมมีแต่พริกขี้หนูติ
โดย <laughs> คือว่าลูกแล้วรถเราบอกแล้วไม่น่ะว่าใช่ว่าโอ้ว่าลอยสาวบ่เลยว่าเลยเป็นไปซะจักว่าจะฮอดสวรรค์แหละโอ้ว่า
<laughs> เออ ไปซะบัดนี้มีแต่ทำนั่นแหละเด้อประตูเด้อ
โดยโดยโดย
มื้ออื่นเฮาจังคุยกันเรื่องเครื่องของมาเนาะ
โดยโดย ไปใส่คนเตรียม
อ่าและสิสิพาให้น้องสายฝนพา
โดย
พาไปหาหม้องหา
ไป
ไปทางนั้นบัชแลเด้อเข้าในชะแลห่าง
เออฮู้แล้วดอกทางไป
อ่าแล้วแต่เพิ่นสิพาไปทางไหนหม้องไหนมันไปได้ก็ไปโลดเนาะ
โดยโดย
ไม่ยากดอกว่าแซ่นะ
ทางเข้า
คะแนนว่ามันจะมีง่าไม้ขยะอยู่ข้างๆน่ะ
เออบ่มีดอก
บ่เพราะว่าทางมันกว้างเติบนะ
มันสิมัน มัน อืม
กว้างเข้าไป
เพราะว่า
อ่าๆ
นี่ก็ความควรก็
ทาง
อ่า
เรือนมันแล้วแหละ
เขาดึงเข้าไฟฟ้าเนาะเขาเข้าว่าไฟฟ้า
เออไปมันก็ไปทางใหญ่แหล้วเนาะ
โดยนำลัดไฟฟ้าเข้าเลยบัดละ
เออ อืมๆเอาติดตามบ่นำกันพี่น้องเนาะเดี๋ยวจบจากคลิปนี้ว่าแสนสิเดินทางไปกับน้องสายฝนให้น้องสายฝนพาไปเนาะไปพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี
พอชื่อ